ไอ้ดำไอ้หลง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับผม ทักทายกันครับผม ทักทายยามแลงครับผม โอ้ย มื้อนี้ไปหว่านปุ๋ย เฮ็ดเวียกมันมื้อครับผม สวัสดียามแลง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับผม ครับผม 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 <laughs> อยู่ไฮ่อยู่นาครับ นอนนาเลี้ยงไก่ยามแลงครับผม บ่ทันได้เปิดไฟอยู่ ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับผม มืดตึ๊ดตื้อเลยครับ อยู่ไฮ่อยู่นาดังไฟคือเก่าครับผม ต้มน้ำครับผม อยู่ไฮ่อยู่นา สวัสดียามแลงครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย ได้หยังกินข้าวแลงเนาะพี่น้อง โอ้ย ค่ำมา นี่ ยุงก็หลายครับ หน้านี่ ฝนตกแน่ ยุงแน่ ค่ำมา ค่ำมาแลงมาก็ยุงออก อยู่กับบักหลงครับผม ฟ้าตะเว็นตกดินครับ ฮ้อนเอาเนาะ บ่มีหยังหลายครับผม ตะเว็นตกดินยามแลง ทักทายกันได้เด้อครับเด้อ เพื่อนๆ น้าๆ โอ้ มืดคักไง อยู่เถียงนาครับผม มืดนี่ ทักทายกันได้ครับผม สวัสดียามแลง มืดๆ แน่มื้อนี้ สวัสดียามแลงครับผม ทักทายกันได้ <laughs> โอ้ มืดครับ ยุงหลายครับ ช่วงนี้ ยุงหลายแฮง ฝากติดตามเป็นกำลังใจนำเด้อครับเด้อ อยู่แบบผู้บ่าวไทบ้าน อยู่ไฮ่อยู่นา ถ่ายเล่นถ่ายหัวไปซั่นแหละครับ บ่มีเวียก คนบ่มีเวียก เวียกหลายอยู่แต่บ่ไปเฮ็ด <laughs> ไปเฮ็ดแล้วครับมื้อนี้ โอ้ มื้อนี้ก็ไปหว่านปุ๋ยครับ กลับมาก็ เอ้ย มาก็ถอนเลยบัดนี้ ถึกสร้างไป2 ขวด ถึก40ไปอีกขวดหน่อยหนึ่ง พออยู่เลยครับ นี่แหละครับตอนแรงอยู่ไฮ่อยู่นา ทักทายกันได้นะครับเด้อ เพื่อนๆ ทักทายพูดคุยเล่นกันได้ เบาหัวเบาหยอกกัน ได้หมดผมบ่ซีเรียสดอกชีวิต บ่เคย มีปัญหาบ่เคยซีเรียสกับไผ นะเขาด่ายังเฉยๆแต่ผมบ่โต้ตอบนะ คันบ่สุดอีหลี ทักทายพูดคุยกันได้ครับ เพื่อนๆนั่นน่ะ นั่งดังไฟต้มน้ำครับ เนี่ยจักมือสิไป หาเที่ยวในเมืองอยู่ โอ้บ่ได้ไปแถวสมุทรปราการด้นแล้วครับ แต่ก่อนผมบวชอยู่แถวนั้นแหละแต่ก่อน แถวสมุทรปราการ แถววัดชัยมงคล อยู่วัดชัยมงคลสมุทรปราการนะครับ บวชอยู่หันแล้ว ต้มน้ำครับ เพื่อนๆ นี่แหละครับชีวิตผม อยู่ในเมืองก็อยู่มาดนละ มาอยู่บ้านเบื่อครับไปเมืองก็เขาก็ไปก็มาจังซี่แหละครับ ชีวิตมันต้องสู้ คนไม่สู้คือคนตายครับผม <laughs> เต็มที่ก็พอแม่นว่าพี่น้อง ต้มน้ำไว้กินกาแฟครับกินกาแฟยามแลง กินซื่อๆนะครับพี่น้อง นอนหลับเพื่อเอาหัวมันล่ะ โดนๆกินเถอะบ่ค่อยติด ต้มน้ำไปกินซื่อๆนะพี่น้องเอ้ย โอ้ยอยู่ไฮ่อยู่นายามแลงครับ มืดจังซี่แหละครับ บรรยากาศดีครับผมเงียบแห้งผมอยู่นา ผู้เฒ่าก็นอนอยู่บ้านครับผมก็ออกอยู่นา เงียบครับ เสียงกบเสียงเขียดห้อง นี่แหละครับชีวิต เดี๋ยวสิหาแนวมันบ่คือ GoPro ครับมันเป็นโทรศัพท์เดี๋ยวสิหา GoPro ครับ คัน GoPro นี่ผมถ่ายคลิปซุมื้อได้ดูมีแนวถ่าย แต่เวลาเฮ็ดเวียกมันถ่ายบ่ได้นะครับมัน ท้องฟ้ายามแลงครับ มันจังใดล่ะ ยาม มันเฮ็ดเวียกมันบ่คือ GoPro GoPro มันสิติดใส่คอใส่หยังได้เฮ็ดเวียกไว้แล้วก็ถ่ายไปนำครับ แต่นี่โทรศัพท์มันต้องถือมือครับบ่มีคนถือกล้องให้ เวลาเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังมันก็ เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังมันก็บ่ได้ถ่ายครับ ง่ายๆ โอ้ เบิ่งยามแลง ท้องฟ้านี่ครับผม บ่ต้องเปิดไฟ ชมบรรยากาศอีสานบ้านเฮา ตอนกลางคืน แถวนาผมดูมื้อไฟมันเข้ามาถึงหมดแล้วครับ มาอยู่นาตั้งแต่ก่อนหมู่ก่อนพวกเขาตั้งแต่ปีใดนะครับ แต่ผม โอ้ แถวนี้มาอยู่ก่อนหมู่เลยล่ะ ตั้งแต่มันบ่ทันแปนบ่ทันเจริญในแต่ก่อนแถวทาง ทางเป็นทางสมัยโบราณเลยครับ ก่อน เพิ่นขอไฟมาก่อนได้ก่อนหมู่อยู่แถวนี้ <laughs> เพิ่นมาอยู่ บัดนี้มื้อนี้มีคนมาเต็ม ไผก็มา มีไฟแล้วเด้ มีทางมาดีๆ บัดนี้คนมาหลายครับผม บ่แน่ล่ะครับ มีเงินผมก็สิได้ออกไปอยู่สวนยาง ว่าซั่นก็ไปอยู่นาทางอื่นพุ้นล่ะ เฮ็ดบ้าน ผมว่าอยู่สวนยางพุ้นแหล้ว หาเงินเฮ็ดบ้านก่อนครับผม สนับสนุนแหน่เด้อ สนับสนุนเบิ่งคลิปแหละครับ บัดหาได้คือเขา ได้บ่ได้ก็ให้มันฮู้ไว้นะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเล่นๆ หัวๆ ไปเรื่อยๆ ได้บ่ได้ก็มีอาชีพอื่นอยู่ครับ แต่เฮ็ดไปครับ บัดหามันได้เขา มันบ่แน่บ่นอนเด้เนาะพี่น้องเนาะ คนเฮา ผู้อื่นยังเฮ็ดได้แหม เล่นๆ บ้าๆ บอๆ ไปซั่นล่ะ แม่นบ่พี่น้อง เล่นบ้าบอไปซั่นล่ะ มืดแน่เด้อครับเด้อ จริงมีแนวถ่ายหลาย โอ้ย คันคือแต่ก่อนบ่ คันคิดได้แต่ก่อนนี่ผมถ่ายผู้เฒ่าหาอยู่หากินแต่ก่อนนี่ ว้าย บ่ทนเอาดอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้เฒ่ายายเพิ่นเฒ่าแล้วครับ เฒ่าแม่หากินบ่ค่อยอันนี้ละ โอ้ย แต่ก่อนหาเห็ดหาปู คือหาแนวกินนี่สุดยอดแล้วล่ะในบ้านน่ะ <laughs> ผมสิบอกให้ ลาวอยู่บ้านซื่อๆ ลาวขายได้มื้อละพันนะครับ หาปูหาผักหาหญ้าไปขายแล้ว โอ้ แต่ก่อนผมบ่ได้ถ่ายคลิปเด้ ผมบ่ได้อยู่ คันคิดได้ตั้งแต่ โอ้ ผมเฮ็ดคลิปมาแต่ก่อนหมู่คือกันนะครับ <laughs> แต่มันก็อิ่มโตไปเอง มันเฮ็ด มันก็ แต่ก่อนมันเฮ็ดมันบ่ได้เงินเนาะ ผมบ่ฮู้ว่ามันสิได้เงินเนาะ เฮ็ดมาโดนคือกันนะครับ แต่ผมก็ลบถิ่มหมดเลย อีหยัง ทั้งช่องเฟซนี่ โอ้ เฟซนี่เล่นตั้งแต่มื้อมันออกพุ้นครับ จำได้ตั้งแต่ผม เฟซบุ๊ก ยูทูบ เห็นเบิ่ง โอ้ แต่ก่อนก็บ่นึกว่ามันสิมีคน ว่ามันสิเฮ็ดสร้างรายได้ได้แหม ก็เลยบ่สนใจครับผม ถ่ายเล่นถ่ายหัวไปแต่ก่อน เฟซแต่ก่อนนี่ คลิปเรียวนี่ผมก็เฮ็ดมา โอ้ แต่ก่อนมีแต่คนด่าผมเด้ เฮ็ดคลิปเรียวเฮ็ดหยังเพิ่นน่ะ แบบถ่ายคลิปบ้าๆ บอๆ แต่ก่อน ว่าถ่ายเฮ็ดหยัง ถ่ายบ่เห็นได้หยังเพิ่นว่า เล่นโซเชียลนะ <laughs> เห็นโซเชียลบ่เห็นได้อิหยังกัน ซุมื้อมีแต่คนถ่ายคลิปเต็ม เป็นจั่งใด ฮู้บ่ว่ามันได้อิหยังบัดนี้ <laughs> นี่คนถ่ายคลิปเต็มเนาะ โอ้ ผมเฮ็ดโดนนะ แต่มันบ่ดังครับ แต่ก่อนผมบ่ได้ว่าสิเฮ็ดตั้งใจเฮ็ด ผมเฮ็ดเล่นๆ ซื่อๆ นะ เฮ็ดเล่นๆ หัวๆ ไปครับ นี่มันเริ่มใหม่แล้วครับผม ฝากเป็นกำลังใจนำเด้อครับเด้อ เพื่อนๆ น้าๆ ไผกดมาเห็นได้เบิ่งคลิปก็เป็นกำลังใจนำแหน่ กดติดตามเบิ่งก็ดีใจแล้วครับผม บ่ได้ไปฝากช่อง บ่มีช่องดัง บ่มีช่องใหญ่ฝากนำเขาคือเขาดอกครับ เฮ็ดเองสร้างเองนี่แหละครับ ไปเรื่อยๆ ครับ เป็นกำลังใจให้นะเด้อ ผู้ใดกดไม่ผ่านก็ดีนะ เป็นกำลังใจกดติดตามกดก็ดีใจแล้วครับผม บ่ได้ขออิหยังหลายดอกครับ บ่ได้หวังผลประโยชน์คือผู้อื่นดอกครับ โอ้ย คันผมเฮ็ดช่องสายบุญนั่นบ่ หลายคือกันเด้ ถ้าผมบ่เฮ็ดนะ มีหลาย เนี่ยผมสิเฮ็ด ผม โอ้ ในสมองผมมีหลายแฮงเด้ ผมสิเฮ็ด แต่ผมคิดว่ามัน ผมบ่แม่นคนแบบนั้นนะ เห็นบ่หลายๆ ช่องบางคนถ่าย โอ้ จักสิว่าจั่งใด บ่ก้าวก่ายช่องเขาดอกครับ บ่เว้า บ่ก้าวก่าย <laughs> โอ้ ฝากเป็นกำลังใจนำนะครับเด้อ สวัสดีครับ